เราหิวข้าว
ไทยร่มพริ้วอ่อนสวย เราล้วนมีน้ำใจ บรรพบุรุษยิ่งใหญ่ก้องเกรียงไกรนานมา แผ่นดินนี้ คือไทย ลูกหลานไทยเรารักษา ให้อยู่ชนะราตรี หากแผ่นดินนี้เลือดไทย
ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้ามแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา จะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี
ไอ้ ฮุนเซนมหาเตโช คชสารสมสู่ ที่มาจากนรก ต้องถือว่ามึงนี่โชคดีเพราะว่ากูคือนายสนธิลิ้มทองกุล ที่ไม่มีอำนาจ ถ้ากูมี วันนี้ พระตะบองเสียมราชสิงห์ชุมพล กูจะยึดแม่งคืนมา วันพรุ่งนี้กูจะไปยึดเขาพระวิหาร กูจะส่งกองทัพเรือไปยึดเกาะกูด และกูจะถามมึง ถ้าไม่พอใจกูจะยึดพนมเปญ ต้องถือว่ามึงโชคดี ที่มึงยังมีตระกูลชินวัตรบริหารชาติเมืองบ้านเมืองอยู่ และมึงยังโชคดีที่กูไม่มีอำนาจอะไรแต่อย่างน้อย มึงทำพิธี เสกคุณไสยใส่แม่ทัพภาคสอง มึงยังเอารูปกูอยู่ข้างๆแม่ทัพภาคสองมึงบอกกูเป็นศัตรูของกัมพูชา พี่น้องครับ ที่ผมยกมือไหว้ ผมไหว้16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ขอเถอะ ขอเถอะ ขออย่าให้องค์ลงวันนี้2548 20 ปีที่แล้ว ผ่านมาจนถึง 2568 เมื่อกี้ผมเดินมาเจอวีระสมความคิด ผมว่าวีระน้องรัก ทำไมมึงกับกูถึงซวยอย่างนี้วะ วีระบอกพี่ที่ ครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้ว พี่สนธิ ผมบอกกูวันที่78แล้ว ไม่ครั้งสุดท้ายกูก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ประพันธ์คูณมี ได้พูดถึงสิ่งที่ปรากฏในคลิป หลังจากนั้นแล้วไอ้ฮุนเซน ไอ้สมเด็จฮุนเซนมหาเตโชคชสารสมสู่ที่มาจากนรก พ่อแม่พี่น้องที่ไม่เข้าใจคำพูดผมนี้ ลองกระซิบถามคนข้างๆนี้ มันแปลว่าอะไร ถ้าจะให้แปลตามแถวๆนักเลงบ่อนไก่เขาเรียกว่า ไอ้สมเด็จฮุนเซนมหาเตโชช้างเยส ที่มาจากนรก วันนี้ผมเจอเพื่อนเก่าเยอะมาก ตอนที่ฝนตก ผมบอกทีมงานผม ให้ใหม่ บอกให้ใหม่ถ้าฝนแม่งไม่หยุดนะ มึงไม่ต้องอะไรมาให้กูเพราะกูจะยืนท่ามกลางสายฝน เพื่อรำลึก ท่านผู้ชมที่เคยประท้วงครั้งแรกกับผมเมื่อปี 2568 69 จำได้ไหมเราประท้วงครั้งแรก บนรถบรรทุกแล้วฝนแม่งตกมาเต็มที่พวกเราเปียกเนื้อเปียกตัวไปหมด ฮุนเซนมันพูดถึงในเฟซบุ๊กของมันสองเรื่อง มันบอกว่า เรื่องที่มันพูดต่อไปนี้ ผมดูแล้วมันจริง แต่บางเรื่องมันไม่จริงเหมือนอย่างประพันธ์ครูมีบอกว่าฮุนเซนบอกว่า ทักษิณเวลาเมาไวน์แล้วจะพูดจาบจ้วงถึงรัชกาลที่ 9กูไม่เถียงมึงเพราะกูรู้มานานแล้ว กูรู้มาตั้งแต่วันที่ทักษิณ ไปทำพิธีในวัดพระแก้ว จากการฝีมือการจัดการของ วิษณุเครืองาม แล้วในประเทศไทย มีไอ้สนธิลูกเจ๊กคนนี้ที่กล้าเอาเรื่องนี้มาตีแผ่ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรน่าประหลาดใจ เรื่องต่อมา มันบอกว่า มันไม่ได้เป็นหนี้ทักษิณแต่ทักษิณเป็นหนี้มันเพราะมันพาทักษิณและน้องสาวทักษิณหนี ตลอดจนพวกเสื้อแดงหลายคน ที่ต้องไปพำนักอยู่ในพนมเปญในเขมร ไม่ว่าจะเป็นจักรภพเพ็ญแขอริสมันพงษ์เรืองรอง ให้เงินให้ทองใช้ ให้คอนโดอยู่อาศัย ถูกต้อง มึงไม่ได้เป็นหนี้เขาเขาเป็นหนี้พวกมึง แต่พอมึงพูดบอกมึงไม่ได้เป็นหนี้ประเทศไทย ไอ้ส้นตีน 2518 ที่มึงรบกับเขมรแดง แล้วพวกมึงคนพ่อคนแม่มึงเนี่ยหนีมาอยู่ที่เขาอีดามาอยู่ที่บ้านหนองจาน พวกมึงทั้งนั้น ใครให้เม็ดข้าวมึงแดก ถ้าไม่ใช่เลี้ยงดูคนไทยเลี้ยงดูมึง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ในรัชกาลที่ 9 และ รัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบันซึ่งตอนนั้นเป็นมงกุฎราชกุมาร ไปเยี่ยมพวกมึงใช่ไหม พระองค์ท่านถึงถามว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงดูผอมสารอาหารไม่เต็มที่ใช่ไหมพระองค์ท่านสั่งให้มีการช่วยเหลือ มึงจำไม่ได้เลยเหรอไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมครับ พ่อแม่พี่น้องครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ปิดด่าน5ด่าน6ด่าน ถ้าผมมีอำนาจผมจะไม่คบแม่งเลย